ก็สวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะ ก็จะมาลงสามตัวบนนะคะ ตรงโต๊ะให้เพื่อนๆเนาะ งวดที่แล้วหลุดแต่งวดก่อนก็เข้าตรงๆเนาะ งวดนี้คิดว่าเข้าอีก ก็แอดก็ไม่พูดมากเนาะ ก็จะลงให้เลย สามตัว สามตัวบนนะคะ เดี๋ยวมาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วแอดดูเวลาลงแอดก็ ไม่รู้ว่าอ่านคลิปมองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งต้องเอาเขียนไว้ด้วยเดี๋ยวกดผิด ชุดสามตัว บนก็ ใช้เด่นของแอดนะคะ ชน ตัดดับเรียบร้อย อย่างที่เคยทำเนาะก็ไม่ไม่บอกหรอกเนาะว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าแอดก็ทำแล้วก็บอกทุกครั้ง แอดจะเขียนวันที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อน สิบหกพคนะคะ หกหก สามตัว บน ตรง โต๊ด อันนี้แอดลงเต็มสูตรสูตรก่อนนะคะเพราะว่าแอดยังไม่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 มาเน้นเด่นไม่ไม่เน้นไม่เน้นเด่นไม่เน้นรองอะไรเนาะเดี๋ยวก่อนหวยออกก็จะมาเน้นให้เหมือนเคยนะคะ ก็มี สองแปดศูนย์ เจ็ด แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ สองแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ สองหก ห้าสองหก เจ็ดสองหก แปดสองหก สองศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก สี่ศูนย์หก สองหนึ่งหก สี่หนึ่ง หก เจ็ดหนึ่งหก สองศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สองหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด สี่สองแปด เจ็ดสองแปด สี่เจ็ดสอง สองศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม ห้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง สามสองหก และ หนึ่งสองหกนะคะ ก็ ตรงโต๊ดนะคะเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าสามสิบห้า ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกห้าสามสิบ สามสิบสองชุดนะคะ สามสิบสองชุดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนเออก่อนหวยออกประมาณวันสองวันแอดก็จะมาเน้นว่าชุดไหนเด่นชุดไหนน่าเล่นเยอะน่าเล่นน้อยให้เนาะ อันนี้แอดก็ลงให้เป็นแนวทางนะเพื่อนๆชอบตัวไหนหรือมีเด่นอะไร แม่นๆก็เอามาดึงชุดเด่นไปเล่นนะคะ เพราะว่าสูตรของแอดเนี่ย ในสูตรแอดจริงๆอ่ะมันหลุดยากมากเลยแต่แอดจะเอามาหมดทั้งสูตรอ่ะไม่ได้เพราะว่า เลขมันก็หลายตัวเนาะก็เลยจะเอาแต่ เลขเด่นเลขดับไปดึงออกมาให้นะคะเพื่อนๆก็ เด่นเด่นดับก็แต่ละสำนักก็แอดก็คัดแล้วนะว่าสำนักที่ว่าให้ ให้เลขแม่นๆนะเนาะ หลุดหลุดน้อยมากนะแอดก็เอามาเป็นไม่ใช่ว่าเอาแค่สำนักเดียวก็จะเอาสองสำนักสามสำนักมาชนดู ดูว่าอีไหนหน้าหน้าดับ แม่น หรือถ้ามันชนกันน้อยก็จะไม่เอามามามาตัด ก็ฝากติดตามกดติดตามแอดมั่งนะคะ กดถูกใจให้แอดด้วยก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามแอดแล้วก็ กดติดตามแอด ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ